สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ หวยลาวนะคะ ชุดวิเคราะห์ตัวเลขนะคะ จับชุดเด่นเนาะ งวดประจำวันที่ 24 เดือนสิงหาคมนะคะ ปี 63 สำหรับงวดนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูของงวดที่แล้วกันสักนิดนึงนะคะ ของงวดที่แล้วนะ ของงวดที่แล้วนะคะ ผลที่ออกไปก็คือ 3086 นะคะ เป็นชุดนี้นะคะ งวดที่แล้ว เพื่อนๆดูนะคะทุกคน ตัวที่เราจับให้เป็นตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นจะเป็น 3 และ 2 นะ ตัวรองจะเป็น 0 และ 6 กัน 9 1 ตัว ก็คือ 96 ตัวเดียวกันนะคะ กันพลาดนะคะ ผลที่ออกก็คือ 3086 นะ 3086 นะคะ 8 ไม่มีนะคะ 8 เราไม่ได้หยิบมานะ 8 ไม่เยอะ เจอไม่เยอะ ก็เลยไม่เด่น ไม่เป็นตัวเด่นนะคะ สำหรับชุดที่เป็นตัวเด่นนะคะ รอบนี้เข้าไปทั้งหมด 3 ตัวนะคะ ประกอบไปด้วย 3 นะคะ มาที่หลักพันนะคะ เลข 3 นะ มาอยู่ที่หลักพันนะ หลักพันนะคะ เลข 0 มาอยู่ที่หลักร้อย เลข 0 เข้าไปที่หลักร้อยนะคะ แล้วก็เลข 6 เลข 6 นี้เข้าไปที่หลักหน่วยนะ เข้าไป 3 ตัวนะคะ มีหลักพัน หลักร้อย และหลักหน่วยก็คือ 306 นะคะ ตัวที่ 2 ตัวนะคะ ตัวที่เข้าในรอบนี้ จับชุด 2 ตัวเด่นบนล่างนะคะ จะเข้าไปที่ชุด 03 ตัวนี้นะคะ เราเน้น 3 และ 2 นะคะ เราเน้นตัวเด่นไป 3 และ 2 นะ ตัวที่เราจับก็จะเน้นเป็นเลข 3 นะ เลข 3 และเลข 2 ติดนะคะ อันนี้คือแอดเน้นให้นะคะ เน้นให้เองนะ ตัวที่ชอบนะคะ ก็จะจับไปที่ 32 63 39 แล้วก็ 26 นะ ผลที่ออกมาก็คือ 30 นะคะ 30 ตัวล่างนะคะ หรือตัวหน้านะ จะเข้าไปที่ชุดนี้นะคะ ไม่ได้จับให้นะ จับให้แต่ว่าไม่ได้เน้นให้นะคะ ก็คือชุดนี้นะ ชุดเดียวนะคะ ตัวล่างหรือตัวหน้านะคะ สำหรับ 3 ตัว 3 ตัวตรงโต๊ดนะคะ เราจับไปที่ 206 นะคะ ไอที่ใกล้เคียงก็น่าจะเป็นชุดนี้นะ 206 เนาะ 0 มา 6 มาแต่ 8 ไม่ได้หยิบมานะคะ 8 ไม่เด่นนะคะ กลายเป็นจับ 2 มาแทนนะคะ 2 ก็ไม่เข้าไปนะคะ รอบนี้ 4 ตัว 4 ตัวนี้มา 3 ตัวนะ ดู 3 มา 0 มา 6 มานะคะ แต่ตัวเด่นเรากลายเป็นเลข 2 นะ เด่น 2 นะ ซึ่งตัวที่ออกมาเป็นเลข 8 นะคะ อันนี้ผิดไป 1 หลักนะคะ หลักนี้ผิดนะ อันนี้มานะคะ เนาะ ก็สรุปนะคะ สรุปงวดของวันที่ 20 เดือนสิงหาคมนะคะ ตัวที่เราเน้นไปให้นะคะ ชุดเด่นตัวเด่นนะคะ จับเข้าไปที่ 3 หลักก็คือ 3063 ตำแหน่งนะคะ 3 ตัว 2 ตัวเด่นนะคะ จับไปนะคะ เข้าไปที่ 3 0330 นะคะ ตัวกลับนะ ไปที่ตัวล่างหรือตัวหน้านะคะ ส่วน 3 ตัวตรงโต๊ะและ 4 ตัวของเราไม่เข้าเหมือนเดิมนะคะ สรุปของวันที่ 20 ก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันวันที่ 24 นะคะ รอบวันที่ 24 วันจันทร์ที่จะถึงนะคะ วันจันทร์นะคะ สำหรับงวดนี้เลขเด่นที่เราจับให้นะ งวดนี้เลขเด่นนะคะ จะเป็นเลข 1 และเลข 0 นะคะ เด่น 1 และ 0 นะรองลงมาจะเป็น 7 และ 5 นะคะ เลข 7 มาอีกแล้วนะ เลข 7 สำหรับใครที่บอกว่าเลข 7 มาเยอะแล้ว ไม่ชอบตัดออกได้เลยนะคะ แต่ว่าที่เราหยิบยกมาให้เนี่ยคือเป็นตัวเลขที่เราเจอสูตรเยอะนะคะ เป็นการคาดการณ์เนาะ สูตรเยอะเราก็จับมาเป็นตัวเด่นให้นะคะ แต่เพื่อนๆคนไหนไม่ชอบก็ตัดออกได้นะ ก็จะเหลือแค่ 3 ตัวก็คือ 105 นะ อันนี้คือเรากันไว้ก่อนเนาะ ไม่กล้าทิ้งนะคะ เพราะว่าเคยทิ้งแล้วมันออกนะ สำหรับตัวที่เป็นตัวเด่นเนาะ พอเราทิ้งปุ๊บมาปั๊บเลยนะคะ ฉะนั้นเราติดมาดีกว่าเนาะค่ะ เนาะ มาดูกันที่ 2 ตัวนะคะ จับชุด 2 ตัวเด่น 3 ตัวให้นะคะ 2 ตัวบนและล่าง หรือ 2 ตัวหน้าและหลังดีกว่าเนาะ 2 ตัว หน้าหลัง หรือบนล่างนะคะ ชุดที่จับให้ในรอบนี้ ก็จะมีเป็น รอบนี้เลอะเทอะจริงๆ สำหรับ 2 ตัวนะคะ 2 ตัวหน้าหลังหรือ 2 ตัวบนล่างนะ ก็ทั้งหมดรอบนี้จับไปที่ 10 ชุดนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาเน้นทีหลังเพิ่มเติมเนาะ 10 ชุดนะคะ 2 ตัวบนล่างนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย 10 19 79 85 02 05 57 12 76 และ 18 นะคะ ต่อกันที่ 3 ตัวตรงโต๊ดนะคะ 3 ตัวตรงโต๊ดในรอบนี้ ก็จะมี 3 ชุดนะคะ มีแค่ 3 ชุดนะ ประกอบไปด้วย 810 785 และ 012 นะคะ นะ แล้วก็ 4 ตัว 4 ตัวชุดใหญ่นะคะ รอบนี้ 4 ตัวชุดใหญ่นะคะ 4 ตัวก็จะจับเป็น 7 8 1 0 นะคะ แล้วก็ 5 0 1 2 ชุดใหญ่มีแค่ 2 ชุดนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขเด่นในรอบนี้ของเรานะคะ จะเป็น 10 รองลงมาจะเป็น 7 และ 5 นะคะ 2 ตัว 2 ตัวบนล่างหรือ 2 ตัวหน้าหลังนะคะ ทั้งจับชุดให้ทั้งหมดก็ 10 ชุดนะคะ 3 ตัว 3 ชุดและ 4 ตัว 2 ชุดนะคะสำหรับรอบนี้นะคะ แอดนะคะก็จะเน้นไปที่ เน้นเลยนะคะ ในรอบนี้นะคะ ตัวที่แอดชอบนะคะ และก็คาดการว่าน่าจะมานะคะ แต่ไม่ได้ฟันธงนะเพื่อนๆไม่ได้ฟันธงนะจ๊ะ ตัวที่เราเน้นนะคะ ในรอบนี้จะเป็น 10 นะคะ 10 02 นะคะ 57 นะ 57 18 และ 12 นะคะ ทั้งหมด 4 ชุดนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบนะดูตัวอื่นก็ได้นะคะ ดูตัวอื่นเป็นแนวทางก็ได้นะ ตัวที่แอดเน้นนี่คือตัวที่แอดชอบเองนะคะ นะ ก็คิดว่าน่าจะมาแต่ว่าไม่ได้ฟันธงนะ 3 ตัว 3 ตัวนะคะ แอดจะเน้นไปที่ 012 นะ 012 นะคะ ตัวที่เน้นนะคะเป็น 1 และ 0 นะ 1 และ 0 นะคะ แอดก็จะเน้นไปที่ 012 และ 810 นะคะ มี 1 กับ 0 นะ ตัวเลขนะคะก็จะมีประมาณนี้ 4 ชุดนะตัวใหญ่นะคะ 4 ตัว ชุดใหญ่ 4 ตัวเราไม่เน้นนะคะ ก็มีอยู่ 2 ชุดเนาะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ลองพิจารณาดูนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ตัวเลขเกิดจากการคำนวณสถิติย้อนหลังทั้งหมดนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะ ผิดถูกยังไงต้องขออภัยนะคะ ตัวเลขเกิดจากการคำนวณนะคะ มีผิดมีถูกเนาะ ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ